สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Konosuba กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็จะมาเก็บตก mission บางอย่างที่ว่าน่าสนใจนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะล่าให้ดูนะว่า mission ไหนน่าสนใจนะครับ นี่นี่ผมผมเอาเลย อ่าตัวนี้ครับ เขาบอกว่าเราต้องใช้ Explosion สิบ ครั้งนะครับ จะได้เงิน หนึ่งพัน เอลิสนะครับผม ซึ่งตัวของ Explosion สิบ ครั้งเนี่ย มันเขียนระบุไว้เป็นภาษาญี่ปุ่นนะ ถ้าเราไม่ใช้ Google Translate แปลเนี่ย เราก็จะไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ จริงๆความหมายของมันก็คือว่า ให้เราใช้ Explosion นะครับ ในที่ที่ห้ามใช้จำนวน สิบ ครั้ง นะที่ที่ห้ามใช้คือตรงไหนนะครับ เราก็จะเดินทางไปในที่ที่ห้ามใช้นั้นกันนะครับ มันไม่ได้มีความลับอะไรเลยนะ มันเปิดเผยตรงๆนั่นแหละ แต่ว่าเราต้องเข้าใจมันว่า อ๋อ อันนี้คือที่นี่เหรอ อะไรเงี้ยนะครับ ตอนที่คลิปที่หนึ่งเนี่ย ผมได้เล่าให้ฟังกันแล้วแหละว่ามันมีตรงไหนห้ามใช้บ้างนะครับ จริงๆเขาไม่ได้ว่าห้ามใช้แต่ว่าปักป้ายห้ามแล้วกันว่าพื้นที่นี้ห้ามยิงระเบิดนะครับ ผมห้ามชิงเวทระเบิด เดี๋ยวเราจะไปที่นั่นกันนะครับ ตอนนี้ผมก็เลเวลยี่สิบสองแล้ว แล้วก็เก็บเงินได้พอสมควรจากการทำ quest ไปเรื่อยๆนะ จริงเกมเนี้ยมันทำเงินไม่ยากนะ ก็คือเล่นวนๆไปเล่นวนๆไปเดี๋ยวเราก็ได้ตังค์มาเรื่อยๆนะครับ ความขยันคือความสำคัญมากๆนะครับ แล้วก็ใครที่เล่นเกมแนวนี้แล้วรู้สึกว่าเบื่อนะ เราอาจจะไม่ไม่ถูกจริตกับเกมอะผมก็เข้าใจนะครับ แต่ผมเนี่ยเพลินมาก ผมก็เล่นได้ทั้งวันอะวิ่งวนไปวนมาเก็บตังค์ไปเรื่อยๆนะครับ สมัยก่อนผมเคยเล่นบางเกมที่แบบให้ฟาร์มอะ ฟาร์มไปเรื่อยๆอะผมก็เล่นได้ทั้งวันอะสิบชั่วโมงยี่สิบชั่วโมงผมก็ทำไปเรื่อยๆครับ เรียกว่าเป็นอะไรที่ฟินแล้วก็เพลินมากๆนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบเนาะ เราก็ห้ามกันไม่ได้ แต่ว่าผมเนี่ยเป็นคนที่มีความอดทนสูงยิ่งยวดนะครับ เราสามารถเล่นเกมซ้ำๆได้ ไม่จำกัดรอบอะนะครับ ถ้าเกิดว่าร่างกายไม่หมดสภาพก่อนผมก็เล่นไปได้เรื่อยๆครับ เรียกว่าเป็นเกมหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าพลังของการนอนน้อยเนี่ย ผมยังมีอยู่นะครับ พลังเขาเรียกว่าพลังแล้ว พลังปิดเทอมเนี่ยสมัยก่อนผมชอบใช้คำนี้นะครับ ก็คือถ้าเป็นวัยรุ่นตอนเด็กๆเนี่ยมันจะมีพลังปิดเทอมนะ คือปิดเทอมแล้วไม่ง่วงอ่ะ อยู่ได้ นอนไม่นอนก็ได้อะไรเงี้ยครับนะตอนอายุมากขึ้นคิดว่าจะไม่มีนะครับ แต่พอเล่นเกมนี้ปุ๊บ เฮ้ย เรามีพลังปิดเทอมอยู่นี่นะ เราสามารถที่จะเล่นเกมนี้ได้โดยที่ไม่นอน แล้วก็ไม่ง่วงด้วยนะครับ สุดยอดมากๆ นี่ป้ายตรงนี้ฮะ ป้ายนี้จะระบุไว้ว่า explosive นะครับผม forbidden คือต้องห้ามนะครับ เราก็อย่าไปสนครับ ใช้มันเลย นี่ พอใช้ปุ๊บเนี่ยมันจะไปทำลายปราสาทของ Verdia แทนครับ ดูลาฮานแทน ปกติเราใช้เวทระเบิดอะมันจะมาอยู่ตรงหน้าเราใช่ไหม แต่อันเนี้ยเหมือนมันไปยิงที่ปราสาทแทนครับผม ได้เป็นกิมมิกนะ แล้วก็ยิงสิบครั้งนะครับ อันนี้ก็เราต้องรอแป๊บหนึ่ง อ่ากระโดดยิงก็ยังที่เดิมนะครับผม เรียกว่าเป็นสถานที่ที่เอาไว้สำหรับอัดเวทระเบิดด้วยความสะใจนั่นเอง เสียดายอย่างเดียวคือมันไม่มี monster ให้เราอ่ะดูด เอ็ม พี ไง เราก็ใช้เวลาในการรอครับ และ เอ็ม พี เราจะ generate ในระดับหนึ่งความเร็วมันจะไม่ได้มากนักนะ แล้วก็ต้องรอแป๊บหนึ่ง เรียกว่าเป็นสถานที่ที่ใส่กิมมิกไว้อย่างครบถ้วนจริงๆนะครับ ในโหมดของกิจกรรมต่างๆของ quest อ่ะ ก็มีทั้งมีลูกเล่นอะไรหลายๆอย่างมากมายนะ อย่างเช่นลูกเล่นของการต้องโดนแช่แข็งนะครับ สิบครั้งนะ อันนี้ก็เป็นลูกเล่นหนึ่งนะครับ เรากระโดดเล่นแล้วกันนะ กระโดดไปกระโดดมานะครับ รอเวลาไป ไม่มีอะไร ครบเมื่อไหร่ก็ค่อยยิงทีหนึ่ง ตัวของ Regenerate เนี่ย ก็ถ้าเล่นโหมด Hard หรือโหมด Very Hard เนี่ย ก็จะ Regen ช้ากว่าปกติด้วยนะ เรียกว่าเล่น Normal เนี่ย เล่นง่ายสุดแล้ว เล่นสบายมากๆแล้วนะครับ ไม่ต้องเหนื่อยมากด้วย นะก็เดี๋ยวเราไปยิงไว้ระเบิดตูมยิงต่อเนื่องตูมเจ็ดครั้งแล้วครับ รออีกแป๊บหนึ่งนะ ผมว่าอีกสักประมาณหนึ่งนาทีอ่ะ ก็น่าจะเสร็จแล้ว แล้วตัว Regenerate ค่อนข้างเร็วเห็นไหมฮะ มันกี่วิหนึ่งวิได้กี่เท่าไหร่เนี่ยหนึ่งสอง สามสี่ก็คือหนึ่งวิประมาณห้าถึงหกอะครับ ก็คือสักประมาณสักสามสิบวิก็ได้แล้ว นี่ผมรอยิงทีเดียวให้มันจบๆไปนะครับ มาเตรียมตัวครับ เวทระเบิด Explosions ยักษ์ตูมยักษ์ตูมนะครับเจ็ดสิบสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวเราจะยิงอีก แล้วปราสาทนี้แข็งแรงมากเลยนะ ยิงทั้งวันก็ไม่ระเบิดครับผม ถ้าในอนิเมะเนี่ย ไม่ว่าฝนตกแดดจะออกหิมะจะลง ยิงทุกวันนะครับผม จน ดูลาฮานโกรธอะ <laughs> ก็คือเป็นเรื่องราวฮาๆดี คือมันเป็นกิมมิคที่เจ๋งดี โอเคครับ เราเคลียร์แล้ว เราก็จะไปลุยต่อครับ ที่ quest ถัดไปกันดีกว่า quest ถัดไปของเรานะครับ ที่เราจะเล่นนะครับคืออันนี้ครับ Boss Rush นะครับ อ่า หรือว่า Boss Rehash นะครับ ให้เร็วที่สุดนะครับ ผมเคยทำสถิติมาสามนาทีนิดนะ เดี๋ยวว่าจะมาลุยกันดีกว่า ตอนนั้นนะผมทำ S ไว้ใช่ไหม แล้วมันดัน ไม่ได้ rank S ตอนนี้ครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ อ่า อันนี้เออลืมบอกนะว่าใช้เวทไฟนะจัดการโกเลมทีเดียวตายนะ แล้วก็ไอ้ก้อนๆนี้มันเอาไว้สำหรับ heal เลือด heal เอ็ม พี นะ ก็เดี๋ยวค่อยมานะครับ เอาคอนะครับผม จุดอ่อนอยู่ที่เวทระเบิดนะครับ โดนทีเดียวนอนนะครับ หมอบเลยฮะ จบ เรียกว่าตัวเดียวตอนที่มีจุดอ่อนนะครับ แต่แกผมลืมบอกว่าไอ้ตัว quest อ่ะ มันมี rank B rank A rank S ใช่ไหม คือไม่ใช่ว่าเอารับ quest rank B แล้วทำ rank S เนี่ยผ่านนะ ไม่ได้นะ คือมันเป็นเรื่องที่แบบกวนใช้ได้เลย คือเราจะทำ rank B ต้องได้ rank B ด้วยนะ ถ้าทำ rank B และ rank S คือ fail นะครับ อ่า ก็เรียกว่าฮาดีเหมือนกันตรงนี้ อ่า อันนี้ก็เมกุมินก็เตรียมนอนฮะ เพราะว่าเราเลเวลเยอะแล้วครับผม โดนทีเดียวอาจจะ one hit kill ได้นะครับ ไม่ได้ one hit kill หรอกครึ่งหลอด อ่า แล้วก็เดี๋ยวไป Darkness ครับ ลุย Darkness เราใช้ Explosion ก็ได้นะครับ โดนสองทีก็เกือบตายเหมือนกัน โอเค แล้วที่เหลือเราก็โจมตีธรรมดาไปเรื่อยๆก็ได้ครับ เพราะว่าเราอะเลเวลสูงแล้วไง มันก็ทำให้รู้สึกว่า damage มันแรงพอที่จะจัดการเธอได้ก่อนที่เธอจะ heal แล้ว นะฮะ จัดการได้แล้วครับ เรียกว่าสบายๆมากครับ ต่อไปก็ต้องเก็บพลังหน่อยฮะ เพิ่ม เอ็ม พี เต็มครับ แล้วเดี๋ยวจะไปจัดการมังกรกันนะครับ ซึ่งมังกรเนี่ยใช้ sniping เนี่ยเร็วสุดแล้ว sniping ที่อัปเกรดมาแล้วนะ ยิงทีละสองลูก ไอ้สามไอ้สามลูกเนี่ย เนี่ยฮะ ปึ้ง ลดคูบพวบครับ คือมันมันมันยิงใช้ เอ็ม พี น้อย แล้วมันก็ยิงค่อนข้างแรงนะเขาก็ถ้าใครใช้ก็สบายๆฮะ ยิงประมาณ หกเจ็ด ทีก็ชนะแล้วเนี่ย คือ เอ็ม พี มันจะหมดพอดีพอดี ยิงได้หกนัดก็เกือบตายแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาเติมเลือดเต็มกันดีกว่า เป็นด่านที่เล่นสบายด่านหนึ่งครับ มา สุดท้ายแล้ว บอส สามล่างมา ลุย ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ไม่เก่งเท่าไหร่นะครับเราใช้ Explosion ทีเดียวก็โหดอยู่เหมือนกัน แต่จริงแล้วไม่ควรใช้ Explosion นะ เพราะว่ามันเปลือง เอ็ม พี แต่ว่านี่ผมแบบอยาก speedrun นิดๆไง และ เอ็ม พี เรา generate ขึ้นเรื่อยๆด้วย ก็ตอนที่มันดิ้นกระตะดิ้นกระแตตุ๋ยไปก็ใช้ไปได้ครับ อันนี้เรายิงจะไม่ค่อยเข้ามากนะ อันนี้จริงถ้าเกิดไม่คิดอะไรมากก็เราใช้ท่าสามัญประจำบ้านไปครับ Steel ครับ damage แรงกว่า แล้วก็ได้ heal ได้ heal Steel ด้วย ก็ถือว่าคุ้มมากๆ อันนี้คือของแบบ a must เลยนะ อ่า โอเค ใช้ Steel เนี่ยคุ้มสุดแล้ว Steel ได้ monster ด้วยได้ด้วย แล้วก็จะได้ เอ็ม พี ขึ้นมาครับ แล้วเดี๋ยวบอสก็ชนะแล้ว ตายแล้ว เอ้ยพลาด โอ้โดน damage เบานิดนึง โอเคครับ จบแล้ว เนี่ยฮะ จะเห็นว่าเลือดเราแทบจะไม่ลดเลยครับ เดี๋ยวจะไปปิดชีพด้วยการจัดการบอสสุดท้ายแล้ว บอสสุดท้ายเนี่ยตอนที่เราเล่นเนี่ยจริงใช้ Steel ก็เร็วดีนะ แต่ว่าถ้าเรายิงมันเราเราแบบเล่นบ่อยๆแล้วอะแล้วเราอยากจะ speedrun บางทีใช้เวทนี้ก็ดี เพราะว่าตัวมันใหญ่ไง แล้วมันจะโดนหลายฮิต เนี่ยจะเห็นว่าถ้าบางจังหวะมันอาจจะโดนมากกว่าสองลำแสงเนี่ย เราก็รู้สึกว่ามันคุ้มค่าดีนะครับ แต่ถ้าเกิดแต่ข้อเสียมากก็คือเรา เอ็ม พี จะหมดฮะ เราก็ใช้ Steel ไป เพื่อเพิ่ม เอ็ม พี ไปด้วยก็ดีครับ ดังนั้นสุดท้ายแล้วอ่ะเราก็หนี Steel ไม่พ้นฮะ เพราะว่า Steel มันช่วย heal เลือดได้เยอะที่สุด ก็ใช้ อ้าวกดผิด ใช้ตัวของ Charge Shot level สามนะครับ คู่กับ Steel ไป แล้วก็ถ้ามีพลังมากพอเหมือนเดิมแล้วก็ไปใช้ตัวของอ่า ไอสายน้ำหลั่งไหลของอควอก็ได้นะ จำชื่อไม่ได้ที่เลยคาโชฟูเกสึเออ นี่ฮะ อ้าวไม่โดนจบแล้วนะฮะ แล้วก็จบ จริงเราสามารถชนะได้ในสามนาทีได้ด้วยนะ ถ้าเล่นดีๆอ่ะ แต่ถ้าเกิดเราเล่นพลาดๆก็จะประมาณนี้ครับ จบแล้ว S นี่ได้คะแนน ได้เงินด้วย หกพันห้าร้อยแปดสิบสาม ด้วย ถือว่าเล่นได้ดีมากๆนะครับ จบ แต่เราก็ ยังเหลือกิจกรรมหนึ่งครับ ที่เราต้องมาเล่นให้ดูกันนะ ก็คือ Cabbage นะครับผม เดี๋ยวเราไปรับ quest ก่อนดีกว่า quest Cabbage นะฮะ ก็ rank S นะครับ เนี่ยอันนี้มันกวนเหมือนกันเห็นไหมมี rank B rank A rank S ก็คือเราจะไปเล่น Cabbage อะเราต้องทำให้ได้ตาม rank ด้วยนะ บางคนบอกว่าทำยังไง rank S อะครับ สู้แทบตายไม่ได้คะแนนน้อยนะครับ บอกเลยว่า วิธีการทำ rank S ง่ายมากๆนะครับ สำคัญก็คืออย่าให้ combo มันหาย เห็น combo ไหมครับบนหัวเรา หก combo เนี่ย จะเห็นว่าตอนนี้ตีตัวหนึ่งได้ประมาณสองร้อย เราอยากได้คะแนนเยอะๆครับ มันก็คือเราต้องทำ combo ให้ได้เยอะ combo ยิ่งเยอะ แต้มยิ่งสูงครับ อย่างตอนนี้ผมยี่สิบสอง combo แล้วนะ เดี๋ยวผมทำให้ดูว่าเท่าไหร่นะครับ อ่ะตอนตอนแรกผมไม่ combo ต่ำๆใช่ไหมผมก็ได้ตัวละสองร้อยใช่ไหมตอนนี้สังเกตนะครับ ผมตีตัวหนึ่งได้ตัวละหนึ่งตัวตัวหนึ่งเกือบหนึ่งพันนะ อ่า ตัวหนึ่งเกือบพันหนึ่งแล้วครับ แสดงว่า combo ยิ่งสูงเนี่ย point ต่อหนึ่งตัวเนี่ยมันจะสูงขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมห้าสิบ combo แล้ว ผมตีตัวหนึ่งได้ประมาณสัก สองพัน กว่าแล้ว นี่ ดังนั้นคะแนนเราขึ้นไปสี่ห้าหมื่นแล้วป่ะเห็นป่ะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปเก็บไอตัวเพิ่มเวลาหรือเพิ่ม เอ็ม พี เท่าไหร่เลยนะนะครับ ขอให้เราเนี่ยโจมตีต่อเนื่องไปโดยที่ combo ไม่แตกก็พอ และ combo แตกได้เกิดจากอะไรได้บ้างครับ เกิดจากเราเว้นเวลาได้นาน ไว้นานเกินไป combo แตกครับ งั้นเราอย่าเว้นเวลาได้นานนะ แล้วก็สองก็คือเราโดนศัตรูโจมตีครับ ซึ่งไอ้ cabbage ม่วงมันไม่โจมตีเราฮะ สบายๆครับตรงนี้ แต่เราต้องระระวังให้ดีนะไอ้ cabbage เขียวที่มันเข้าใกล้เราเนี่ยเนี่ยอ้าวโดนแล้ว combo หายเลยเนี่ยเห็นไหมพูดปุ๊บ combo หายเลยครับเนี่ยพลาดแล้วครับ เราต้องไปต้องเก็บ combo ใหม่นะแต่ตอนนี้เรามีคะแนนแสนสามแล้ว และเกมเนี้ยคะแนนมันจะขึ้นประมาณสักหมื่นสองหมื่นนะมันจะได้ rank หนึ่งนะ ประมาณแสนกว่าใน rank E rank F อยู่ พอขึ้นไปเรื่อยๆก็จะขึ้นไปครับผม เราต้องทำให้ได้ประมาณสองแสนครับ เราถึงจะได้ rank S ครับน่ะเราจะพยายามทำให้ได้นะ ก็ยากอยู่เหมือนกันครับตรงนี้ อันนี้เราก็พยายามดูว่าแสนห้าแล้วครับ เหลือสิบห้าวิจะทันไหมนะครับ ตอนนี้เราได้สิบสาม combo แล้วนะครับแสนห้าจะรอดไหมนะครับ ตอนนี้เวลาเพิ่มมาอีกนิดนึงครับยี่สิบวิจะทันหรือเปล่านะครับตอนนี้ผมก็ลุ้นๆอยู่นะ คือถ้าเราได้ตัวละ สองพันนะตอนห้าสิบ combo มีลุ้นอยู่ สามสิบห้า สามสิบหกแล้วครับ เหลือสิบวิเท่านั้น ทันไหมทันไหม เก้า แปด เจ็ด หก โอ้ยลุ้นสุดๆเลย ไอ้แสนแปดแล้วแสนแปดแล้วนี่ตัวละสองพันแล้วตัวละสองพันแล้วมีมีกว่ามีโอกาสทันอยู่มีโอกาสทันอยู่นี่ฮะแสนเก้าแล้วสองแสนโอ้ยสองแสนขึ้นแล้วโอ้ผ่านแล้วครับสบายนะครับผม นี่เคลียร์ได้แล้วครับ ก็ประมาณสองแสนครับ เราก็จะได้ rank S มา ถ้าไม่พลาด combo หลุดนะ ผมได้เป็นสามสี่แสนเลยบอกเลย นี่ได้ rank S มาแล้วครับ ได้เงินเจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ จัดการได้สองร้อยกว่าตัวจำนวนตัวไม่สำคัญสำคัญที่ combo ครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ การเล่นนะครับผม Konosuba นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูสรุปสุดท้ายทีนึงนะว่า ไอ้พวก quest ที่เหลือเนี่ย มันต้องทำอะไรยังไงบ้าง แล้วก็ตัดไปดู boss fight สุดท้ายดีกว่าผมขอไปฟาร์มก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกัน ผ่านมาสิบเลเวลครับ ก็ผมก็ เลยจุดนั้นมาไกลแล้วนะ คือพยายามไปฟาร์ม quest ให้ครบทุก quest นะเนาะ เงินผมเป็นไงฮะสองแสนเก้าครับ เกือบสามแสน ทุกอย่างเนี่ยแทบจะอัพเต็มหมดนะ อันซ้ายอันขวานี่เป็น item เอาไปเพิ่มเลือดนะ ไม่ได้ใช้นะ แล้วก็จะไปฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี นะครับ ทีเดียวนะครับผมนี่เลยว่าอัพกระฉูดนะฮะ เงินเหลือเป็นไงอ่ะ ก็ซื้อเอาเงินซื้อ อี เอ็กซ์ พี ได้ครับ หมื่นหนึ่งก็ได้ประมาณสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย เลเวลก็กระฉูดไปครับ ได้ถึงเลเวลสามสิบเก้าเลยครับ กระโดดทีเดียวเป็นเกือบสิบเวลอะสะสมเงินนะฮะ นี่ก็เป็น quest ครับ จัดการ monster ทุกตัวตามกำหนดไว้นะ ในแต่ละสถานที่ก็ง่ายๆครับตรงนี้ ในส่วนของพวกไอ้พวกนี้ก็เสียเวลาหน่อยนะฮะ แล้วก็ทำ speedrun นะครับ บอสสามนาทีนะครับ แล้วก็พวก rank นะครับผมเก็บ quest หา monster ตามนิยายนะครับ เล่มหนึ่งเล่มสองนะครับ แล้วก็ตัวของกะหล่ำปีนะแค่นี้เองครับ โอเค เราก็จะจบถือว่าจบ Konosuba โดยสมบูรณ์นะ ตัว staff roll ก็ไม่มีอะไรครับกดก็จะมีฉากแค่นี้นะครับ เราก็ตัดออกไปไม่มีอะไรนะ เรียกว่าเป็น Konosuba สมบูรณ์เนี่ยเราจะมีเห็นตัวละครยืนกันเรียงครบครบทุกตัวเลย มียุนยุนกับน้องผมขาวนี่ผมจำชื่อไม่ได้แล้วชื่ออะไรนะครับ ก็เรียกว่าครบถ้วนกระบวนความจริงๆสำหรับ Konosuba นะครับ ปิดท้ายด้วยสิ่งสำคัญของเราดีกว่านะครับอ่านั่นก็คือการเล่นในส่วนของ boss rush สักตาหนึ่งเนาะให้เห็นภาพอีกสักตาหนึ่งดีกว่า เพราะว่า boss rush เนี่ยมันอาจจะเป็นอะไรที่ ยิ่งเล่นยิ่งสนุกยิ่งเพลินอะคือมันก็เก็บเลเวลไปได้ด้วยนะครับ ก็ มาดูกันดีกว่าว่าถ้าผมเล่นเร็วขึ้นจะเป็นยังไงครับตอนนี้เลเวลสามสิบเก้าแล้วมันต้องเร็วกว่าเดิมจริงไหมมา ลุยเลย เดินเดินยักษ์ตูมจบ ตอนนี้ regenerate regenerate ก็เร็วขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยเลเวลสูงขึ้นแล้วไง ค่า regen ก็เพิ่มขึ้นครับ ตูมสองพันฮะเอาควอนอนหมอบครับทีเดียวครับ ไม่ต้องเก็บก็ได้ครับ เราไม่กลัวฮะ มาเราใช้ตัวของคาโชฟูเกสึนะครับ มาเมกุมิน สมัยก่อนตีเธอเนี่ยไม่ได้ลดเยอะเท่าไหร่เลย แต่ว่ารอบนี้คือทีละยี่สิบเก้าแล้วครับ โหดมากๆนะฮะ ยิงฟูเกสึตุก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 ไอ้ไม่โดนโดนฮิตเดียวเองอะไม่ค่อยคุ้มเลย ยิงมันควรจะโดนสี่ห้าฮิตเนาะแต่ว่าตำแหน่งไม่ค่อยดีก็ไม่เป็นไรฮะ แค่นี้ก็หมอบแล้วครับ ไปต่อครับ เนี่ยแล้วจัดการเสร็จยังไม่ต้องเติมเลือดยังได้เลยเนี่ย จริงแล้วผมก็ไปต่อได้ด้วยนะ แต่ว่าไม่เป็นไรฮะ นะดักเนตครับผม เจ๊มาเจอกันหน่อย ดักเนตเนี่ยใช้อาวุธนี้เจ๋งกว่าครับ snipe ตึง ตึงจบ จริงๆมันยิงหลายที่กว่านี้นะ แต่อันนี้ผมเรียกว่าสูงแล้วไง สองฮิตก็ตายแล้วครับ เรียกว่าสุดโหดมากครับ อันนี้เก็บให้หน่อยแล้วกันเนาะเผื่อยิงมังกรทีเดียวไม่ตายนะ เราจะยิงชุดใหญ่ครับต่อเนื่อง มังกรก็ใช้อาวุธเดียวกันนี่แหละ ยิงกันรัวๆไปครับนะ damage ขึ้นเยอะกว่าเดิมครับเพราะว่าเราเลเวลสองแล้วด้วย แล้วก็ฟาร์มมาอย่างยิ่งยวดครับ จากปกติลดประมาณสักสิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่ก็ลดทีละยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะ สบายนะครับ มา สู้กับบอสดีกว่า จะบอกว่าเลเวลยิ่งสูงเนี่ย มันน่าจะโจมตีได้แรงกว่านี้นะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเลเวลมันจะไปสุดที่ไหนนะ คือ ไม่รู้ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตัวเกมมันออกแบบไว้ สุดที่ไหนเหมือนกัน ก็ เราก็ต้องจริงๆถ้าอยากถ้ามีเวลาขยันเล่นก็คงจะเล่นไปได้เรื่อยๆนะเลเวลเก้าสิบเก้าไปเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าหลังๆมันก็ขึ้นยากขึ้นเรื่อยๆเนาะแล้วมันก็ไม่มี quest ให้เล่นแล้ว ก็ เล่นแล้วไม่รู้ทำอะไร ก็ประมาณนี้ครับ เล่นง่ายๆฮะ ตัวนี้ไม่มีอะไรฮะ นี่ เอ็ม พี ผมเต็มแล้วเนี่ย พอไม่ได้ใช้ก็เต็มเลย จริงๆใช้ตัวของ อ่า อะไรนะ สตีลไปก็ได้ครับ แต่ว่าตัวนี้มันก็ยิงเร็วยิงแรงดี อ่า ร่างสามนะครับ เดี๋ยวสตีลซะหน่อยก่อนเนาะ เฮ้ย อ้าว ไม่โดน อ่า สตีลผมก็โดนทีละยี่สิบเก้า ถือว่าแรงใช้ได้ครับ นี่ก็ยิงไปเรื่อยๆฮะ ยิงแรกไปเลยก็ได้นะ เพราะว่ามันเป็น normal mode นะ ไม่มีอะไรครับ อ้าว ยิงไม่ค่อยโดนซะงั้น เออ มันต้องตำแหน่งที่แบบโดนหลายๆ หลายๆฮิตอ่ะ อ้าว หมดแล้วอ่ะ แย่แล้ว พลังหมด อีกทีเดียวเอง รอก็ได้ อ่ะ เนี่ยจบแล้ว สองนาทีกว่าเห็นไหม เร็วกว่าสามนาทีเยอะเลย เผลอๆ ถ้า ถ้าเล่นดีๆเนี่ย ต่ำกว่าสามนาทีนะเนี่ย อ๋อ ลืมบอกไปนะ น้องผมขาวนะครับ ชื่อคริสนะครับผม สำหรับ Konosuba การแก้แค้นของ Verdia นะครับ หรือว่าขอให้โชคดีมีชัยในโลกแฟนตาซีเนี่ย ก็ได้จบแล้วนะครับ สำหรับ สาม คลิปนี้สนุกมากๆทั้ง สาม คลิปเลยนะ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้นะครับ สำหรับคลิปหน้าผมจะรีวิวเกมอะไรติดตามชมกันได้ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันครับ ขอให้โชคดีมีชัย